สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมโจ๊กเกอร์นะครับมีข่าวสำคัญจะมาเรียนให้ท่านทราบนะครับเป็นโอกาสดีสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก COVID-19 นะครับโดยเฉพาะเพื่อนร่วมอาชีพของผมนะมัคคุเทศก์นะครับตอนนี้นะครับทางกรมพัฒนาชุมชนนะครับได้เปิดรับสมัครสอบเป็นลูกจ้างในโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับจำนวน 9,188 อัตรานะครับทั่วประเทศเลยนะครับมันเป็นโอกาสดีนะครับสำหรับท่านที่ยัง หางานทำไม่ได้ครับ ได้รับผลกระทบจาก COVID-19 นะครับโดยเฉพาะมัคคุเทศก์ที่เดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาเดิมนะครับถ้าท่านยังหางานทำไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นโอกาสดีนะครับอัตราเงินเดือนที่ทางกรมพัฒนาชุมชนจะจ่ายให้นะครับสำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกนะครับ คือ 9,000 บาทนะครับมันก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันก็พอช่วยประทังให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้นะครับถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับเรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ข่าวดีสำหรับพี่น้องมัคคุเทศก์นะครับ ตอนนี้ทางกรมพัฒนาชุมชนได้เปิดรับสมัครสอบเป็นลูกจ้างในโครงการโคกหนองนาโมเดลจำนวน 9,118 อัตรานะครับโดยเริ่มต้นสมัครตั้งแต่วันนี้นะครับ 11 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 นะครับอันนี้นับว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับ พี่น้องมัคคุเทศก์ที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดนะครับโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยเป็นโครงการที่ดีมากนะครับผมเองยังอยากจะไปเรียนรู้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้พอดีผมได้งาน ทำก่อนแล้วนะครับก็เลยจำเป็นต้องทำงานที่เพิ่งได้งานมาประมาณ2 เดือนครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้งานนะครับ ถ้าจะรอให้การท่องเที่ยวฟื้นกลับมานี่ผมคิดว่าต้องมีระยะเวลาอีกนานพอสมควรตอนนี้นะครับ ถ้า ไม่ติดงานอะไรนะครับก็ไปสมัคร ในโครงการนี้ได้นะครับอัตราเงินเดือนที่ทางรัฐจะให้นะครับก็คือเดือนละ 9,000 บาทนะครับไม่มากนะครับแต่ว่าถ้าท่านกลับไปยังภูมิลำเนาเดิมของท่านนะครับมันก็น่าจะพอเพียงที่จะ อยู่ได้แบบไม่เดือดร้อนเท่าไหร่นะครับถ้ารู้จัก ใช้นะครับโอเคนะครับเงื่อนไขการสมัครมีอย่างนี้นะครับ คุณสมบัตินะครับบุคคลสัญชาติไทยที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะครับมัคคุเทศก์ทุกคนก็ผ่านอยู่แล้วนะครับ จะเป็นเกษตรกรเป็นบัณฑิตจบใหม่ผู้ว่างงานกลุ่มแรงงานที่อพยพกลับท้องถิ่นและชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ COVID-19 ซึ่งมันก็ตรงกับอาชีพของพวกเรานะครับมัคคุเทศก์นะครับ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับ เป็นผู้มีภูมิลำเนา ในปัจจุบันอยู่ในตำบลอำเภอที่ตั้งของพื้นที่นะครับ ชุมชนต้นแบบการพัฒนาชีวิตระดับตำบลนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าท่านกลับไปยังภูมิลำเนาเดิมของท่านนะครับก็สมัครได้เลยนะครับ การรับสมัครครับอย่างที่บอกไปนะครับ 11-17 พฤศจิกายนนะครับ และก็สามารถไป สมัครได้ที่พัฒนาชุมชนอำเภอนะครับ 575 อำเภอนะครับ ใน 73 จังหวัดนะครับ ก็สามารถไปสมัครกันได้นะครับ อันนี้เป็นข่าวดีที่ผมรีบเอามาบอกเพื่อนๆมัคคุเทศก์กันนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในมัคคุเทศก์ที่ได้รับผลกระทบจาก COVID-19 นะครับ แต่ตอนนี้ผมโชคดีกว่าเพื่อนๆมัคคุเทศก์หลายท่าน ที่จริงเนี่ยผมอยากจะไปโครงการโคกหนองนาโมเดลมากๆเลยนะครับ ถึงเงินเดือนจะน้อยนะครับ แต่ได้ความรู้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราได้เรียนรู้เรื่องโคกหนองนาโมเดลแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็น benefit หรือว่าผลกำไรอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่อาจจะเป็นตัวเงินครับ มันเป็นความรู้ที่เราจะได้รับจากโครงการที่ดีๆ แบบนี้นะครับ ลองตัดสินใจกันนะครับ ถ้าท่านยังไม่มีทางเลือกหรือยังไม่มีงานทำนะครับ ลองไปสมัครดูนะครับ 9,188 อัตรานะครับ ก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับ มีเวลาเพียงแค่ 11 นะครับ วันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ 12 ถึง 17 พฤศจิกายนนะครับ รีบไปที่สำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ ในอำเภอต่างๆ ได้นะครับ 575 อำเภอนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและได้งานทำกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ